ผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมพูดถึงคำว่าซีรีส์ Fate เนี่ยทุกคนคงจะรู้จักกันดีว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดผมพูดว่าซีรีส์ Fate เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในซีรีส์อันมากมายของ Nasuverse ทุกคนจะรู้จักกันไหมครับ แล้ว Nasuverse เนี่ยมันคืออะไร วันนี้นะครับผมจะมาทำการบอกว่า Nasuverse เนี่ยมันคืออะไร และมันประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้าง และวิธีการดูหรือว่าวิธีการตามเนี่ยตามยังไงและแยกกันยังไงนะครับผม โดยคำว่า Nasuverse นะครับมันเป็นชื่อเรียกกันกับจักรวาลของผู้แต่งที่มีชื่อว่าฮิโนโกะนาสุนะครับผมหรือว่าเป็นคนแต่งนิยายหรือว่าเรื่องราวส่วนมากของค่าย Type Moon นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Fate นะครับสึกิฮิเมะคาราโนะเคียวไคสึกิโนะซังโกะหรือว่าจะเป็น Angel Note ต่อไปนะครับผมจะมาทำการบอกว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันอยู่จักรวาลอะไรบ้าง แบ่งแยกกันยังไง และตามยังไงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เรื่องแรกครับคาราโนะเคียวไคเขตแดนแห่งความว่างเปล่า เรื่องนี้จะจัดอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Fate Stay Night นะครับ แต่ว่าเกิดก่อนนะ โดยแต่เดิมเนี่ยคาราโนะเคียวไคนะครับผมเป็นนิยายบนเว็บที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม และออกมาในรูปแบบของนิยายในปี สองพันสี่ จากนั้นจึงถูก Ufotable นำมาดัดแปลงเป็นอนิเมะในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม เป็นซีรีส์ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยไปดูแล้วน่าจะงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ คือเขาไม่ได้บอกว่าอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลังนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะปล่อยออกมาแบบเรียงเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ให้เราเรียงกันเองว่าอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลัง แต่ว่าถ้าพวกคุณอยากจะรู้ว่าแบบไปดูตามในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ยว่าอันไหนมันเกิดก่อนเกิดหลังเนี่ยให้พวกคุณดูตามนี้ครับ ตอนที่สอง ตอนที่สี่ สาม หนึ่ง ห้า หก และคั่นด้วย Gate of Seven Heaven นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตอนที่เจ็ดแล้วก็ไปที่ Recall of Summer ครับ แล้วก็ไปที่ Extra Chorus แล้วจบด้วย Epilogue ก็จะเป็นการดูตามไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆภายในเรื่องนะครับ โดยคาราโนะเคียวไคเนี่ยมันมี element ของ Nasuverse เนี่ยอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกล่าวถึงรากแห่งสรรพสิ่งนะครับสำหรับใครที่งงว่ารากแห่งสรรพสิ่งคืออะไรเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้อยู่ในช่องแล้วนะครับผมก็สามารถไปหาดูกันได้ ด้วยความที่ว่าเรื่องเนี่ยมันตัดสลับไปสลับมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนดูมันงงนะครับแต่วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะคือการที่เขาแบบไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์แบบนี้มันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจมาแล้วเว้ย คือมันเป็นแนวๆแบบคือคุณดูแล้วคุณต้องคิดตามอ่ะแบบเชื่อมต่อเหตุและผลเอาเองเว้ยแต่ถ้าแบบคุณงงอ่ะคุณก็ดูตามที่ผมบอกไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครดูแล้วไม่งงอ่ะแล้วคุณจะอินกับมันมากแบบมากๆเลยเป็นอนิเมะที่อยู่ผิดยุคครับผมว่าถ้ามันมาอยู่ในยุคนี้มันอาจจะ mass เลยนะเพราะว่าด้วยคุณภาพ production แล้วก็การเล่าเรื่องแต่สำหรับยุคนั้นเนี่ยผมว่ามันเข้าถึงค่อนข้างจะยากนะครับผมด้วยการเล่าเรื่องแล้วก็มันเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างจะขายเฉพาะกลุ่มนะครับเลยทำให้ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรง่ายๆเลยคือมันดูยากนั่นแหละครับก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะ ล้มเลิกความพยายามไประหว่างทาง แต่ผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆนะคือมันเป็นเมะที่แบบมันสอนปรัชญาหรือว่าแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยเว้ยเป็นเมะน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อยากให้พลาดนะ ถ้าคุณเข้าถึงคุณจะแบบฟินกับมันมากๆเลย มาเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับสำหรับ Angel Notes Angel Notes นะครับเป็นเรื่องสั้นของคุณนาสุที่ออกมาเมื่อปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม โดยเรื่อง Angel Notes เนี่ยเขาจะกล่าวถึงในอนาคตอันห่างไกลนะครับ ถึงจุดที่เผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติเนี่ยเริ่มที่จะใกล้สูญพันธุ์แล้ว แล้วก็เกิดการสู้รบกันระหว่างดวงดาว มนุษย์ที่อยู่ภายในดวงดาวนะครับผม แล้วก็มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าเอเรสออกแนวแนวไซไฟนิดๆครับ และในระหว่างการสู้รบเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับผมปรากฏตัวขึ้นกลางสนามรบ พวกเรานะครับจะเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นว่าอริสโตเติลนะครับ อย่างเช่นพวก Type Moon Type Jupiter Type Saturn นะครับ Type Mercury ที่เรารู้จักกันหรือว่าที่เราเรียกกันว่าไอแมงมุมเนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกก็จากเรื่องนี้นั่นแหละครับ โดยพระเอกของภาคนี้นะครับมีชื่อว่ากันก็อตแล้วก็นางเอกชื่อว่า Type Venus นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยคุณอาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าใช้เป็นต้นแบบของคิริซึงุแล้วก็ไอริสฟิลในเวลาต่อมา เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาวมากนะครับผมมี หก บทสั้นๆนะ แต่ว่าหาอ่านค่อนข้างยากเพราะว่ามันเก่าแล้วแล้วก็มีแต่ภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยอยากจะให้ผมเอามาแปลแล้วก็อ่านลงช่องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ต่อไปครับมาอีกหนึ่งตัวตึงเลยที่เป็นจุดขายของ Type Moon มาก่อนกาลนะครับก็คือซึกิฮิเมะองค์หญิงแห่งดวงจันทร์นั่นเอง ซึกิฮิเมะนะครับแต่เดิมเนี่ยเขาเป็น visual novel แนว สิบแปด บวกนะครับผมที่สร้างโดย Type Moon ออกมาในปีประมาณ สองพัน นะครับ เขียนโดยฮิโนโกะนาสุนั่นเอง แล้วในปี สองพันสาม เนี่ยก็ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะครับ แต่เชื่อผมครับคุณไม่ต้องไปดูหรอกแม่งแม่งโอ้และด้วยความที่ว่าสกิฮิเมะเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ก็ได้กำเนิดเกมต่อมาก็คือคาคิสึโทยะ แล้วก็ Melty Blood ที่เป็นเกมต่อสู้ และแฟรนไชส์นี้นะครับก็ได้ถูกนำมารีเมคใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ใช้ชื่อว่าซึกิฮิเมะ A Piece of Blue Glass Moon นั่นเอง พร้อมกับ Melty Blood เวอร์ชันใหม่ที่วางขายใน Steam อยู่ตอนนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ไปจับจองมาเล่นกันได้ครับ มันจริงๆ โดยเรื่องราวนะครับจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าโทโนะชิกิครับ ตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาได้ประสบอุบัติเหตุนะครับผม และหลังจากที่เขาฟื้นมาเนี่ยเขาค้นพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถมองเห็นเส้นแห่งความตายของสิ่งของและก็ผู้คนรอบข้างได้ครับ ถ้าเกิดว่าชิกิเนี่ยไปทำการตัดเส้นนั้นหรือว่าไปสัมผัสเส้นนั้นด้วยของมีคม คนคนนั้นนะครับหรือว่าวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยก็จะตายในทันที หลังจากที่เขาค้นพบพลังนี้เนี่ยเขาก็ได้รับแว่นมาจากผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งครับ ในขณะที่เขาเนี่ยสวมแว่นนี้อยู่ ความสามารถนี้ก็จะไม่ทำงาน และสามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ เรื่องราวในเกมนะครับจะเริ่มขึ้นตรงที่ว่าชิกิเนี่ยเข้าเรียนมปลายแล้วเขาก็ต้องกลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าพ่อของเขาเนี่ยได้ตายจากไป คนที่รับช่วงต่อหัวหน้าตระกูลนะครับก็คืออากิฮะน้องสาวของชิกิ เธอก็เลยทำการเรียกชิกิกลับมาครับ และในระหว่างที่ชิกิได้ใช้ชีวิตอยู่ที่คฤหาสน์เนี่ย เขาก็ได้ค้นพบปริศนาและก็ความลับในอดีตของเขาที่นำไปสู่เรื่องราวปริศนาที่ชิกิเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ เพราะเรื่องนี้คือแบบโชเนนโชเนนแบบนั่นแหละ แต่ถ้าคุณไปเล่นเองเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้โชเนนเท่าไหร่หรอกนะครับผมมันออกแนวแนวลึกลับสืบสวนสอบสวนมากกว่า สำหรับใครที่จะตามสึกิฮิเมะนะครับคุณก็สามารถเริ่มเล่นที่เวอร์ชันรีเมคได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้แบบอยากจะรู้ลึกรู้จริงรู้เรื่องราว original ของมันเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นภาคต้นฉบับขนาดนั้น แต่ถ้าคุณเล่นภาครีเมคแล้วคุณชอบ คุณก็สามารถไปหาเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยมาเล่นกันได้นะครับ และ รุ่นพี่ชิเอลนางเอกครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยนำเสนอมากๆเลยนะครับ ก็คือมาโฮสไคโนะโยรุ The Witch in the Holy Night ค่ำคืนศักดิ์สิทธิ์ของผู้ใช้เวทมนต์หรือเรียกสั้นๆว่ามาโฮโยนะครับผมเป็นเกมที่ออกมาในปี สองพันสิบสอง นะครับ เวอร์ชัน Remaster เอช ดี พร้อมเสียงพากย์เนี่ยเพิ่งออกมาปลายปีที่แล้วหมาดๆเลย ผมเนี่ยก็ได้เล่นจบไปแล้วครับ แล้วก็ประทับใจมากๆเลย เรื่องย่อนะครับก็คือได้มีคฤหาสน์คฤหาสน์หนึ่งอยู่บนภูเขานะครับ แล้วคฤหาสน์นั้นเนี่ยก็ได้มีแม่มดสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซึ่งสองคนนั้นนะครับชื่อว่าอาโอซากิอาโอโกะแล้วก็อลิสคุองจินะครับผม ภายหลังครับก็ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยได้ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนในเมืองนะครับ แล้วก็ได้ไปเจอกับอาโอโกะเข้า ตอนแรกนะครับก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร แต่มันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ทำให้ชีวิตของทั้งสามคนเนี่ยต้องมาบรรจบกัน ในเรื่องของมาฮโยนะครับผมจะพาคุณเนี่ยดำดิ่งเข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์นะครับ และผู้ใช้เวท ผมว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ย่อยง่ายนะครับผม แล้วก็สนุกที่สำคัญครับ ภาพสวยมากแบบสวยมากอะสวยตาแตกสุดๆเลยนะครับ ขนาดผมเอาไปเปิดบนทีวีจอใหญ่ๆเนี่ยซูมเข้าไปเนี่ยมันยังไม่แตกเลยนะครับ และที่สำคัญมันมีเสียงพากย์ด้วย พากย์ทุกซีนครับ พากย์ทุกประโยคครับผมทำให้เราเนี่ยยิ่งอินยิ่งได้อรรถรสเข้าไปใหญ่ โดย setting นะครับมันจัดอยู่ในจักรวาลเดียวกับสกิฮิเมะแต่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องช่วงไหนอาจจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่เกิดสกิฮิเมะก็ได้ในของ original นะของเวอร์ชันรีเมคผมไม่รู้ว่ามันเชื่อมกันหรือเปล่า ทั้งสกิฮิเมะแล้วก็มาโฮสึไคโนโยรุนะครับจัดอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าน่าจะดังที่สุดแล้วของ Type-Moon นะครับผม แต่ถึงแม้ว่ามันจะดังที่สุดเนี่ยมันก็เป็นซีรีส์ที่มีปัญหาในการตามที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะเยอะแบบเยอะไปไหนว่าแบบจะดูยังไง วันนี้ผมจะมาไกด์ให้ทุกคนกันครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับกับ Fate Franchise ผมเนี่ยจะพูดถึงภาคหลักก่อนนะครับก็คือ Fate Stay Night Fate Stay Night นะครับผมแต่เดิมเนี่ยมันเป็นเกมโป๊ครับ ที่ถูกปล่อยออกมาในปี สองพันสี่ โดยค่าย Type Moon โดยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม route ครับ Fate Unlimited Blade Works แล้วก็ Heaven Feel แบ่งตาม สาม นางเอกหลักเลยอย่างที่พวกเรารู้กัน ตอนแรกเนี่ยนะครับผม Fate Stay Night เนี่ยเขาถูกวางคอนเซปต์มาให้ เซเบอร์เนี่ยเป็นผู้ชายและมาสเตอร์เป็นผู้หญิงครับ แต่ว่าเขาก็มาเปลี่ยนภายหลังว่า อ้าว ก็นี่เราจะขายเป็นเกมโป๊นะ เราเจาะตลาดกลุ่มผู้ชายไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเพศสิกลับเพศตัวละครซะ ก็เลยกลายเป็นเซเบอร์อาร์เทเรียผู้หญิง แล้วก็มาสเตอร์ที่เป็นผู้ชายนะครับก็คือเอมิยาชิโร่ Fate Stay Night ตัวต้นฉบับเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง เวอร์ชันครับ เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชัน original เลย ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งตอนนี้หาเล่นยากมากๆเลยนะครับ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเป็นเวอร์ชันเรลต้านัวนะครับ เวอร์ชันเด็กดีคือจะเอาฉากแบบนั้นอะออกไป แล้วก็มีการพากย์เสียงทุก cutscene สำหรับอนิเมะนะครับก็มี สาม route สาม route เหมือนกันสำหรับ route แรกครับ route Fate คืออนิเมะ Fate Stay Night ที่ออกมาเมื่อปี สองพันหก นะครับที่ทำโดยค่ายดีน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่อยากดูนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้วแล้วภาพมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากมาย แต่ว่าสำหรับในยุคนั้นเนี่ยผมว่าภาพมันสวยดีนะ ต่อมาครับ Fate Unlimited Blade Works ฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับทำโดย Ufotable ภาคนี้เนี่ยควรจะเป็นภาคที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นดูกันเพราะว่าภาพมันสวยนะครับ ก็แง่ละทำโดย Ufotable อะเนาะและสุดท้ายครับ Fate Heaven Feel นะครับผมที่เป็นหนังโรงเป็นไตรภาคครับ ภาคแรกเนี่ยออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ภาค สอง ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ภาค สาม ปี สองพันยี่สิบ ครับ คือคุณว่า Unlimited Blade Works เนี่ยสวยแล้วเนี่ย Heaven Feel นี่คือสวยมากครับ สวยตาแตกเลยฉากที่เซเบอร์สู้กับเบอร์เซอร์เกอร์นี่ โอ้โห สุดยอด และได้ชื่อว่าเป็น route ที่ดีที่สุดแล้วก็ dark ที่สุดด้วยครับ พวกคุณคงจะคิดว่า route Fate Stay Night route หลักเนี่ยอาจจะจบแค่ สาม ภาคนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันยังมีภาคอีกภาคหนึ่งครับที่ต่อจากภาค Heaven Feel โดยตรงเลย นั่นก็คือ Fate Hollow Ataraxia นั่นเอง เป็นเกม Visual Novel นะครับ ออกมาเมื่อปี สองพันห้า โดยผมเนี่ยได้ทำคลิปของทั้งสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็ข้อมูลตัวละครหลักๆ ไปทั้งหมดแล้วนะครับ ในช่องก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ โอเคครับ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้คือ route หลักนะครับผมต่อไปที่ผมจะกล่าวเนี่ยเป็น route แยกนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องใด ๆ เลยกับ route หลัก ซึ่งคุณจะดูภาคไหนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ต่อกันเลย เป็นจักรวาลแยกออกมาอีกทีหนึ่ง เริ่มต้นกันด้วยภาคที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือ Fate Zero นะครับผม แต่ว่าคนแต่งภาคนี้เนี่ยไม่ใช่คุณนาสุนะครับ เป็นคุณเกนอุโรบุชินะครับ ที่มีคุณนาสุเนี่ยเป็นที่ปรึกษา โดยเหตุการณ์ภาคนี้เนี่ยจะเป็นภาคที่เกิดก่อน Fate Stay Night นะครับ หรือว่าเป็นสงครามเจาะครั้งที่ สี่ นั่นเอง เล่มแรกเนี่ยนะครับผมได้วางขายเมื่อปี สองพันหก นะครับ และในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง เนี่ยทางค่าย Ufotable เนี่ยก็ได้นำ Fate Zero มาทำเป็นอนิเมะให้พวกเราดูกันนั่นเอง ถึงแม้ว่า Fate Zero แล้วก็ Fate Stay Night route หลักเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะต่อกันนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่ทำให้มันเนี่ยไม่ได้ต่อกัน แล้วก็ไม่ได้ถูกนับเป็น canon ต่อไปนะครับผมน่าจะถูกใจสายหมีกันไม่น้อยนะครับสำหรับเรื่องนี้ครับ Fate Prisma Illya แต่เดิมนะครับ Fate Prisma Illya เนี่ยเป็นมังงะที่ถูกเขียนและถูกวาดโดยคุณฮิโรชิฮิโรยามะนะครับผมซึ่งเป็นจักรวาล spin-off นะครับจาก Fate Stay Night อีกทีหนึ่ง โดยลงให้กับนิตยสารของคาโดคาวะนะครับผมเมื่อปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันแปด โดยคุณฮิโรยามะนะครับผมเขามี สองคอนเซปต์แรกก็คือ หนึ่ง ครับ ก็คือรินกับรูเวียเนี่ยเป็นคู่แข่งกันแล้วก็สู้กันอยู่ที่ลอนดอน อีกคอนเซปต์หนึ่งคือการที่อิริยาเนี่ยเป็นสาวน้อยเวทมนต์ โดยเขาเนี่ยก็ได้นำเสนอคอนเซปต์ทั้งสองนี้นะครับกับคุณนาสุแล้วก็คุณทาเคโอจิ โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้เลือก choice ที่อิริยาเนี่ยจะกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ โดย plan แรกนะครับเขาจะเขียนแค่ สิบห้า ตอนหรือว่า หนึ่งซีซั่นเท่านั้น แต่ปรากฏว่าครับมันดันประสบความสำเร็จอย่างงดงามแบบสุดๆเลยนะครับผมเขาก็เลยได้รับไฟเขียวในการเขียนต่อ พลังของหมีเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเลย โดยอนิเมะภาคแรกนะครับได้ถูกดัดแปลงเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยสตูดิโอ Silver Link ส่วนซีซั่นที่สองนะครับผมจะออกมาในปี สองพันสิบสี่ ครับ แล้วก็ซีซั่นที่สอง Hearst ออกมาในปี สองพันสิบห้า ซีซั่นที่สาม Rain เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ The Movie Oath Under the Snow คำสาบานภายใต้ผืนหิมะออกมาปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันครับผม และ โอ วี เอ ครับ Prisma Phantasm ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ล่าสุดนะครับ The Movie หญิงสาวไร้นามที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการประกาศนะครับว่ากำลังสร้างซีซั่นใหม่อยู่ พวกเราก็คงจะต้องรอกันต่อไปนะครับผมเหล่าหมีทั้งหลาย สำหรับใครที่จะมาดู Fate Prisma Illya นะครับผมแนะนำให้คุณเนี่ยดู Fate ภาคหลักให้จบก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาดู คือคุณไม่จำเป็นต้องดู Fate ภาคหลักก็ได้อะแต่ว่าแบบเพื่อความอินเพื่อความเข้าใจนะครับผมแนะนำให้ไปดูมาก่อนดีกว่า แล้วก็ภาคนี้เนี่ยจะมีการเล่นเรื่องมหาเวทด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเนื้อเรื่องภาคนี้เนี่ยมัน soft ๆหรือว่ามันไม่ตึงนะครับผมเอาจริงๆเนื้อเรื่องมันมันหนักนะครับยิ่งหลังๆเนี่ยยิ่งเข้มข้นมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบดูแบบสบายๆชิลๆ slow life เนี่ยไปดูเอมิยะโกฮังนะครับ ต่อไปครับเป็น Fate ที่ผมว่าอ่านยากแล้วก็เสพยากด้วยนะครับผมกับ Fate Strange Fake ครับที่อนิเมะโปรโมทเนี่ยกำลังจะเข้าเดือนหน้าแล้วนะครับ Fate Strange Fake นะครับผมเป็นนิยายที่แต่งโดยคุณเรียวโกะนาริตะเลยครับเริ่มต้นปี สองพันสิบห้า ตอนแรกเนี่ย setting มันเป็นแค่ April Fool ของปี สองพันแปด เฉยๆครับ โดยเหตุการณ์ในภาค Fate Strange Fake เนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณปี สองพันเก้า นะครับผม โดยจุดศูนย์กลางของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ดินแดนสโนว์ฟิลด์ครับสหรัฐอเมริกา โดยเป็นสงครามจอกที่ทำการก๊อปปี้สงครามจอกครั้งที่ สาม จากเมืองฟุยุคิครับ โดยเป็นจอมเวทจากองค์กรหนึ่งที่อยู่ในอเมริกานะครับ ตอนนี้นะครับนิยายแปลไทยเนี่ยก็ได้มีถึงเล่ม เจ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็มังงะเนี่ยมีถึงเล่ม ห้า เป็น Fate ภาคที่ผมว่ามันค่อนข้างจะอ่านยาก เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ทั้งของซึกิฮิเมะนะครับผมแล้วก็ของ Fate ร่วมด้วย ในเรื่องเนี่ยมันจะมีหลายฝั่งมากๆเลยครับ มีการตัดสับไปสับมาอยู่บ่อยครั้ง ถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านมังงะเนี่ยมันจะเห็นภาพมากกว่านะครับ ภาคนี้เนี่ยจะมี servant ใหม่ๆเพียบเลยนะครับผมหล่อๆเท่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ไปจับจองกันได้ตามร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำให้อ่านเลยนะ เพราะมันจะงงและคุณอาจจะเบื่อง่ายก็ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะดู Fate ภาคหลักมาให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาอ่านนะ ส่วนอนิเมะเนี่ยผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วครับ ดูจากลายเส้น trailer แรกแล้วก็ trailer อันล่าสุดที่เขาปล่อยมาแล้วก็ ช่างแม่งแล้วกัน กิวกูแม่งกลายเป็น Giga Chad ไปแล้วเนี่ย คือใครจะบอกว่ามันเป็นลายเส้นหรือว่าอะไรมันก็นั่นแหละนะ แต่ผมไม่โอเคว่ะ ลายเส้นในมังงะแม่งโคตรคมโคตรสวยโคตรดุแม่งมาเมะทีนี่กูแบบกุมขมับเลย เอาละนะครับ ต่อไปเป็นภาคที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูกันมาบ้างแล้วนะครับผมก็คือภาค Fate Apocrypha นั่นเอง เป็นนิยายที่เขียนโดยคุณยูอิจิโร่ฮิกาชิเดะนะครับ โดยมีคุณนาสุเป็นที่ปรึกษา เล่มแรกเนี่ยถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากสงครามจอกครั้งที่สามที่เมืองฟุยุคิครับ โดยมันมีกลุ่มคนที่เอามหาจอกที่อยู่ข้างใต้ดินของฟุยุกินะครับผมไปอยู่ที่โรมาเนียครับ โดยกลุ่มที่มีชื่อว่าอิกมิเลเนียเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝั่งนะครับ ฝั่งดำอิกมิเลเนีย แล้วก็ฝั่งแดงครับ จอมเวทจากสมาคมจอมเวท ด้วยความที่ว่าเขาจัดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นโดยมหาจอกโดยตรงเนี่ยมันเลยมีพลังมากพอในการอัญเชิญ Servant ออกมาตั้ง สิบสี่ ตน ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมว่าเนื้อเรื่องย่อยง่ายนะครับผมดูง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ขอแค่คุณดูภาคหลักมาคุณก็สามารถที่จะเข้าใจ แล้วก็สนุกไปกับภาคนี้ได้ไม่ยากครับ ต่อไปครับจำได้ไหมครับว่าผมพูดว่าตอนแรกเนี่ย Fate เนี่ยมันเป็นเกมโป๊แล้วก็ต้นฉบับมันเนี่ยเซเบอร์เป็นผู้ชาย ภาคนี้นะครับเป็นภาคที่เขาเอาคอนเซปต์เก่าเนี่ยมาปัดฝุ่นแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นภาคใหม่นะครับในชื่อ Fate Prototype ครับหลายๆคนคงจะเคยเห็น พี วี มันผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วแหละนะครับผมคือคนที่เป็นผมสีดำเนี่ยนางเป็นน้องสาวของนางเอกในสงครามจอกครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือซาโจอายากะนะครับซึ่งนางเอกในสงครามจอกครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะชื่อว่าซาโจมานากะนะครับผมแต่ว่านิยายเนี่ยที่เข้ามาในไทยตอนนี้มีแค่สงครามจอกครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะครับคือ Fate Prototype เศษเสี้ยวเงินสีครามส่วนสงครามจอกครั้งที่สองเนี่ยยังไม่มีกำหนดการที่จะเขียนนิยายหรือว่าทำเป็นอนิเมะแต่อย่างใดนะครับสงครามครั้งนี้นะครับหลักๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวเป็นสงครามครั้งที่หนึ่งและสองตามลำดับ ความยากง่ายในการเสพภาคนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับคือตอนอ่านเนี่ยคุณก็แค่จินตนาการในหัวของคุณไปด้วยเนี่ยคุณก็จะสามารถอิ่มเอมแล้วก็เข้าถึงอรรถรสของมันได้อย่างเต็มที่แล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าเล่มครับ ต่อไปครับ Lord Emeloid Case File เป็นนิยายที่เขียนโดยคุณมาโคโตะซันดะนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันสิบเก้า ปัจจุบันมีด้วยกันทั้งหมด สิบ เล่ม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวอนิเมะเนี่ยออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ จัดทำโดย ทรอยกาและเหมือนว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยจะต่อจาก Fate Stay Night route หลักนะครับผม ตัวละครหลักที่จะมาดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเวเวอร์เวเวตครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง ลอร์ดของหอนาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวเวอร์ก็คือ master ของไรเดอร์ในภาค Fate Zero นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่คนละจักรวาลกัน แต่ว่าเขาก็คือตัวละครตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณไปดูภาค Fate Zero มาก่อนนะครับผมเพื่อคุณจะได้อินกับภาคนี้มากยิ่งขึ้น ภาคนี้ส่วนมากเนื้อหาจะเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนครับ แล้วก็การเข้าไปพัวพันกับคดีต่างๆของเวเวอร์แต่ว่ามันเป็นคดีที่มีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละครับผมเวเวอร์เนี่ยก็เหมือนเป็นเชอร์ล็อกโฮมในโลกของเวทมนต์ที่จะทำการไขคดีต่างๆ เหล่านี้ให้มันคลี่คลายลง ต่อไปครับเป็นจักรวาลแยกของ Fate ที่ผมว่าใหญ่พอๆกับจักรวาลหลักเลยนะครับ ก็คือ Fate Extra นั่นเอง โดย Fate Extra เนี่ยแต่เดิมมันเป็นเกมนะครับผมที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation จัดทำโดยค่าย Marvelous โดย setting หลักของจักรวาล Fate Extra เนี่ยจะเกิดขึ้นบนดวงจันทร์ครับ เมื่อโลกเนี่ย mana มันหมดแล้ว สงครามจอกจึงไปจัดที่ดวงจันทร์แทน และดวงจันทร์เนี่ยยังเป็นที่แสดงถึงพลังอำนาจ และก็การแข่งแย่งทางการเมืองของประเทศมหาอำนาจบนโลกด้วยครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้ส่งตัวแทนไปแข่งขันสงครามจอกบนดวงจันทร์ ตัวเกมได้วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบ ครับผม แล้วก็จะมีภาคที่รีเมคออกมาในเร็วๆนี้ ก็คือ Fate Extra Record แต่ว่าข่าวคราวเนี่ยก็เงียบหายไปเลย จะทำต่อหรือเปล่าวะเนี่ย ภาคนี้ก็มีมังงะออกมาแล้วนะครับผมแปลไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยก็ไปหาอ่านกันได้ครับ ส่วนอนิเมะที่เป็น Fate Extra Last Encore เนี่ย คือมันเป็นภาคที่เขาตั้งใจจะให้คนที่เริ่มตาม Fate Extra เนี่ยมาดูภาคนี้ แล้วก็กะทำให้คนที่เล่น Fate Extra ภาคเก่ามาเนี่ยมาดูภาคนี้แล้วก็อาจจะเห็นมุมมองที่ต่างออกไปด้วย พูดง่ายๆก็คือเป็น What if นั่นแหละครับ คุณจะดู Fate ภาคนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าคุณจะไปเริ่มต้นกับเกมแล้วก็มังงะก่อน ค่อยมาดูก็ได้เหมือนกันครับ แล้วมันก็จะมีภาค Fate Extra ซี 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 นะครับ ที่เป็น route แยกมาจาก Fate Extra อีกทีหนึ่ง โดยตัวการของภาคนี้เนี่ยคือซากุระหรือว่า บี บี นั่นเองครับ ต่อไปครับ Fate Extella ครับ เป็นเนื้อหาต่อจากภาค Fate Extra โดยตรงเลยก็คือเราเนี่ยเป็นผู้ชนะจากสงครามจอก โดยจะมี route หลักๆให้เลือกอยู่ สาม route ครับ คือ หนึ่ง คือเนโร สอง คือทามาโมะ และ สาม คือแอตติล่าครับ ก็ถ้าใครว่างเนี่ยก็สามารถไปดูของผมได้เลยครับ ได้ไลฟ์แล้วก็ลงไปในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ Fate Extella Link เป็นเหตุการณ์ต่อจาก Extella ภาคแรกครับ โดย Fate Extella ทั้งสองภาคเนี่ยมีขายใน Steam ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถไปซื้อมาลองเล่นกันได้ ต่อไปครับสุดท้ายจักรวาลของ Fate ภาคที่พวกเรารักกันมากมากเลยนะครับ ก็คือ Fate Grand Order นั่นเองครับ ที่ปัจจุบันนี้ก็เนื้อเรื่องก็ยืดยืด โดยได้เปิดตัวครั้งแรกในญี่ปุ่นนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า เนื้อเรื่องก็ตามที่พวกเราได้เล่นกันเลยครับ จุดแปรผันทั้ง เจ็ด จุดแปรผันย่อย Lost Belt Order Core แต่หนีไปครับ ผมเชื่อว่าคุณไม่อยากเล่นเกมเชี่ยนี่หรอก เกมนี้ไม่มีปุ่ม auto farm ไม่มีปุ่ม skip เอ็น พี ไม่มีปุ่มเก็บเกี่ยวเก็บทรัพยากรเหมือนเกมอื่นครับ และ rate กาชาที่ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ การการันตี ห้า ดาวหน้าตู้สักตัวหนึ่งเนี่ย คุณต้องเติมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทครับ และมันไม่ stack ข้ามตู้ครับ ตู้ไหนตู้นั้นครับ คุณพลาดแล้วจบแล้วจบเลยครับ เพราะฉะนั้นครับ Fate Grand Order เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะตามก็ได้หรือว่าไม่ตามก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะตามแค่เนื้อเรื่องก็ได้แล้วเกมเนี่ยคุณช่างหัวแม่มัน มึงเปิดมา แปด ปีแล้วนะเฮ้ยมึงทำอะไรให้มันดีกว่านี้หน่อยดีวะ สุดท้ายครับผมขอแนะนำอะไรที่ดีต่อหัวใจหน่อยละกันนะครับผมหลังจากที่เราได้ดู Fate ภาคหลักที่มีเนื้อหาอันหนักหน่วงแล้วก็สุด dark มานานเนี่ยเรามาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เติมพลังงานให้ชีวิตให้หัวใจนุ่มฟูกับเอมิยะโกฮังกันดีกว่าครับโดยเนื้อหาในภาคนี้เนี่ยเขาจะกล่าวถึงการใช้ชีวิตประจำวันอย่างสบายๆของครอบครัวเอมิยะแล้วก็เหล่า servant ทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในสงครามเจาะครั้งที่ห้านะครับแต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้สู้กันแล้วแต่มาใช้ชีวิตอันเป็นปกติสุขและอบอุ่นในเวลาเดียวกันในเมืองฟุยุคิแห่งนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าโลกของตัวเองเนี่ยมันมืดมนหรือว่ามีความเครียดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถดูเรื่องนี้เพื่อผ่อนคลายอารมณ์และจิตใจได้นะครับ ครับผมก็จบสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำว่า นาสุเวิร์ส คืออะไรและมันมีเรื่องอะไรบ้างจะดูยังไงดูแบบไหนต้องดูอะไรก่อนก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะไขความกระจ่างได้ไม่มากก็น้อยครับเอาจริงๆนี่มันยังไม่หมดนะครับก็คือมันจะมีพวก Fate Colosseum Fate Unlimited Code อะไรอีกแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวพวกคุณจะสมองระเบิดกันก่อนผมว่าแค่นี้พวกคุณก็น่าจะกุมขมับกันแล้วว่าตกลงนี่กูจะตามอะไรก่อนดีวะเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณไม่ต้องรีบครับค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆอินไปครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะสนุกในตัวของมันเองสาเหตุที่มันไม่ค่อย mass เท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างจะตามยากครับมันเฉพาะกลุ่มแล้วก็มันไม่ค่อยมี guideline มาบอกว่าแบบเอ้ยคุณต้องดูอันนี้ก่อนนะดูอันนู้นก่อนนะอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ciao.